ร์จ ออกทางสายชาร์จได้ไหม
ได้
ออกนี่ไปเข้าคอมอ่ะ
แต่ว่าถ้ามีเมมนี่เราก็เอาเมมมา ดึงใส่คอมง่ายกว่าอีกไม่ต้องใช้สายอย่างเงี้ยต่อตรงมาเลยอะเอาเมมไปใส่ในคอมแล้วก็เปิดคอมออกมาก็เห็นเลย
อ๋อ มันจะมีตัวใส่ก็คอมอ่ะ
ปกติมันมีไม่ใช่เหรอ
ตัวเสียบเมม
ตัวเสียบเมมอะ
ในคอมมันมีเหรอ
มีรุ่นกอมปกติคอมมันจะมีนะถ้าไม่มีก็ซื้อตัวเสียบเมมตัวนึง มันก็จะ
เสียบเหมือนเสียบแฟลชได้นะ
ใช่
ผมซื้อมาเนี่ย
แต่มันเป็นช่องเมมตัวไม่กี่บาทครับ
ผมซื้อตัวนั้นมา
ถ้ามีตัวนั้นก็ใช้ได้เลยเอาไม่ต้องไปใช้สายอะไรแล้ว สมัยก่อนมันไม่มีเมมถึงต้องใช้สายต่อเข้าคอมอะยุ่งยากเยอะ
แล้วนี่เราจะเอาออกทางไหนกดเข้าไอ้ลูกชาร์จแล้วเข้าเนี่ยผมยังไม่รู้ว่าเข้าออกทางไหนเลย ใกล้กับตัวชาร์จแล้วเหรอที่มัน
ไอตัวเมมเออ
ตรงไหนมา
เดี๋ยวมันใช่ใช่จะอยู่ใกล้ตัวชาร์จ กดปุ๊บมันก็ออกเด้งออกมาแล้ว
ถ่ายรูปอะ ถ่ายรูปภาพ ถ่ายรูปภาพ เน้นเยอะ ทั้งหมดนั่นแหละจะได้เอาไปลงได้อะ
นี่เป็นวิดีโอ
รูปวิดีโออะ ถ่ายรูปภาพฝาผนังอะ รูปของผม
เดี๋ยวดูความละเอียดอะมันจะสู้โทรศัพท์ได้ไหมต้องเปรียบเทียบกันเอาถ่ายตำแหน่งเดียวกันแล้วก็ไป เปรียบเทียบกันอะ
ทำไม่ดีก็
ใช้โทรศัพท์ ง่ายกว่า
เหรอ
ถ้าเกิดคุณภาพภาพมันออกมาแล้วมัน โทรศัพท์ดีกว่านะ
มันซูมได้ไหม
นี่แหละเนี่ยจะหาตุ่มซูมอยู่เนี่ยมันอยู่ตรงไหน ซูมเข้าซูมออกอ่ะ
ไม่ได้ขนาดนั้นนะมั่งรู้ระบบมัน ง่ายจริงเลย มันแค่สองกล่องสองเครื่องเนี่ยมันแค่300เองอะ
เออ ระบบมันรู้ว่าความละเอียดของภาพมันอาจจะ
ไปดูก็ซื้อ
<laughs> ซื้อกับข้าวกินเลยนะ กุ้งกิโลยัง
เองว่าสี่แผ่นนะ สี่แผ่นมัน